กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีโรงแรมโรงแรมหนึ่ง เขาบอกว่าโรงแรมนั่นน่ะ
อ่าฮะ
มีผีด้วยนะ
อ่าฮะ
แล้วโรงแรมนั้นน่ะ มันคือที่นี่ไงล่ะ วู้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  น่ากลัวใช่ไหมล่ะ
อ้าว
ฉันรู้ว่าเจ้ากลัว
อ้าว
ข้าก็กลัวเหมือนกัน วันนี้มุแง้กับเพื่อนมุแง้ได้ทำการมาจองโรงแรม เพราะมุแง้น่ะ ได้ได้เงินเดือนจากการที่ทำ YouTube ไงล่ะเอาจริงยังไม่ได้หรอกแต่แค่อยากเล่นเฉยๆอะ มุแง้เจอจะมาพักผ่อนที่โรงแรมอโลฮาสองดาว จริงๆเขาให้สองดาวแหละ เลือกเลยเลือกขึ้นลิฟต์ไปเลย มุแง้ได้ขึ้นตาม
ไป
งั้นมุแง้เข้าไปเลยแล้วกัน โว้ว้าว ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ
เย้ เย้
อู้น่าจะเป็นโรงแรมหรูห้าดาว
เย้
บ๊ายบาย
ทำไมเพลงมันมันจังเลย
ใช่เลย
โอ้เขาต้อนรับเราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่พวกเราเป็นแขกรายใหญ่ไง
โอ้ ช่างเป็นโรงแรมที่ดีเหลือเกิน
โอ้นี่มีแสงอโรมา อุ้ยหน้าใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าของบ้านจ้องจะเล่นคุณ
อุ้ยมีกระดิ่งด้วย
ระวังนะ
จริงจริงจริงเฮ้ยตรงนั้นมีกุญแจ น่าเป็นกุญแจห้องเราแน่เลย อุ้ยกุญแจห้องเราแน่เลยอ่ะ
อันนี้คือห้องเราเหรอเนี่ย
ใช่ กดขายเลยละกัน เอ้ย นี่น่าจะไม่ใช่ห้องเราแน่เลยเพราะมันมีห้องหนึ่ง แต่ช่างมันเถอะ
เหรอ
เราเดินไปเถอะ อุ้ย ตรงนี้
ไป
เราเป็นนักสำรวจ เราต้องค้นของหน่อย ลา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  อะไรอะโอ้ว้าว โรงแรมนี้โคตรหรูเลย แต่มึงไงว่าคนขี้สงสัยเหมือนจะเก็บของไปเรื่อย
ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้สักอัน
ๆ ใช่ น่าจะเป็นโรงแรมหรูแหละ
อะไรวะ
มันมีหลายห้องจัง
เฮ้ย อะไรอะ อ๋อนี่ห้องเบอร์สี่
อืม เฮ้ยเนี่ยห้องพวกเรา
ใช่เหรอ
ใช่ เข้าไปนอนเลย
โล่งจัง เฮ้ยเอา
ทำไมเหรอ
ประตูมันเปิดได้ไง
ใช่ไงงู
เอาไปนอนละ
น่าจะเป็นประตูอัตโนมัติแน่เลย
เอื้อเอื้ออ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันนอนใต้เตียงได้ไงเนี่ย
อ่ะกด E กด E นอนใต้เตียงได้ งั้นไม่ได้เดี๋ยวมึงนอนนอนบนเตียง
แล้วออกไงอ๋อ เอ๊ะแปลกๆนะนอนใต้เตียงได้เนี่ย นักสำรวจเยาวชน เก็บดินสอก็ไม่ได้ด้วย
ใช่เอาไม่เอาไปแทงตาไอ้นี่ไงแทงตาไอ้นี่ ผี ผีไม่มีหรอกเพ้อเจ้อมันเป็นเรื่องแต่งที่จะให้โรงแรมนี้ราคาลดลงนะหากล่ะ
เฮ้ยเสียงอะไร
เอาเสียงใครเคาะประตูอ่ะ อืมมีแต่เงินคนอื่นเราเก็บหมดเลยอ่ะ แบทแล้วพามุแง้ไปหาอาหารหน่อยมุแง้หิว มุแง้ไม่ได้กินข้าวเลยวันเนี้ย
ไหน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 
มันให้หากุญแจอะมุแง้หากุญแจช่วยมุแง้หากุญแจ เงี้ยวเงี้ยว
เฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
เอาไปขายเลยนี่มุแง้ได้กินข้าวแล้ว
ได้กุญแจมาแล้วกึกกึกกึก เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดสองรอบได้ไงเนี่ย
เอ้ย ตกใจหมดเลย
โอ้
บัมเปิดห้องนี้กันดีกว่าต้องไปด้วยกัน
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอามาอยู่ที่ไหนอะเอามาอยู่ที่ไหนอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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 ทำไมอยู่คนเดียวอ่ะเออโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยพี่ตัวอะไรค่ะไม่ตัวอะไรเนี่ย อ้า ตัวอะไรอะ
เอ้าบอกว่าเราต้องหนี แต่หนีไปไหนก่อน
เออ เออตัวอะไรเนี่ย
เอาเหลือแต่ซันคนเดียว ไม่นะ
อะไรเนี่ยช่วยมุแง้ด้วย เอออะไรอ่ะ ไอตัวอะไรด้านหลังเป็นลูกตาเออหายไปไหนกันหมดนะ
เฮ้ยพี่พี่
อะไรเนี่ยเออมุแง้กลัว
ทำไมพี่เกิดไม่ได้
มุแง้มาอยู่ที่ไหน ลองไปเฮ้ยอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เสียงแรงชิปอะ เสียงอะไร เสียงใครเคาะประตู
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงผี น่ากลัวเพียบเห็นฉันปะ
เห็นดูอยู่
น่ากลัวเดินไปดีกว่า
พี่ตายอย่างเร็ว อะไรวะเนี่ย
มุแง้อยู่ที่นี่ไงเนี่ยอย่ากลับ อะไรตกใจหมดเลย โอ้ย หานี่กว่าอะไรอะ เออมุแง้มูทำไงดีอะ ตอนนี้เพื่อนมุแง้หายไปไหนเนี่ย น่ากลัวนะคือตอนนี้หัวใจมุแง้เต้นตึกตึกตึกเลย เอ้ยเจออะไรอ่ะเอ้ยไฟแช็ก มุแง้ได้ไฟแช็ก มันแบบ เฮ้ยไฟฉาย อืมเดินไปดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ อุ้ยโยนแจแล้ว นี่ ตอนนี้ต้องเมืองต้องไปหนีจากที่นี่ได้ตอนนี้ อิชิบะตอนนี้นี่ตายแล้วเอ้าทำไมเปิดไม่ได้อะ เอามุงแงเปิดไม่ได้
มันเปิดได้แล้วเนี่ย
โอเคมันเปิดได้แล้ว เหมือนนี่เสียงอะไรชิปชิปอีกแล้วอะ
เสียงไฟกระพริบ
โอ้โห โอ้เห็นอะไรด้วย โอเค โคตรใจระทึกเลยตอนนี้ เอาเปิดไม่ได้อีกโอ้
โอ้ เฮ้ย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 โอ้
โอ้
ดูเดือดเกิน
โอ้ยอะไรเนี่ย จากซามูไรคนนี้ โอ้โห โอ้โหโคตรเลย ทำไมมันทางยาวแปลกๆน่ากลัวเนี่ย ทางยาวอย่างเงี้ยน่ากลัว เสียงอะไรอ่ะ เหมือนเป็นเขาวงกตเลย โอ้ไฟฉายจะหมดแล้ว โอ้โห
เขียวมาเชียว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
ผ่านไปด้านหน้าเลย
วาร์ปไปแล้วนะเราตา
โอ้โห ไม่ค่อยชอบขี้หน้าห้องแบบนี้ละ เฮ้ยตรงนั้นปะ ไม่ได้ น่ากลัว ฟันอยู่คนเดียวน่ากลัว
ไม่เป็นไร
เออ
วิญญาณของพี่ยังคอยมองฟันอยู่
โอ้โห โอ้อย่างนี้น่ากลัวขอทำใจแป๊บนึง
แล้วมันก็ใส่น้ำให้ให้ให้เราออก เลขสามกับเลข
โอ้ อะไรอะ puzzle เจอ puzzle แล้วไม่ไม่ชอบ ปิดไปปิดนี้ไป puzzle ดูโคตรง่ายเลย สิ่งน่ากลัว
อืม puzzle เกม Roblox เด็กเล่นเยอะไงถ้า puzzle ยากไปเดี๋ยวไม่ผ่าน
บูดาบูดาบูดาฮี บูดาบาบู
เฮ้ย มันเห็นอะไรมันแวบๆตรงประตูเลขสามสอง
อืมเราจะเข้าเลยไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดวงตาอะไรอ่ะ น่าจะไม่ทำลายอ่ะ โอ้ย
เต็มห้องเลย
อะไร นี่ทางอย่างนั้นไม่ค่อยชอบแหละ เออต้องไปช่วยหมาป่าคุงอะไรอ่ะโห โอ้ยพี่ยมตัวอะไรอ่ะ
ชีด เฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวดูหลังให้ เฮ้ยโอ้โห อยู่ไกลไม่ต้องกลัว อยู่หน้าประตูฝั่งนู้นเลย โอ้ โอ้ย <laughs>
ไม่มันเปิดประตูยากอ่ะ ก็เพเกน
โอ้
โอ้ยหัวใจเก็บไว้ตายสุดท้ายมวยก็ได้กลับโลกดิ
โอ้ตาเอ้ามุแง้กลายเป็นตัวดำๆไฟไหม้
อ้าวเออ
สวัสดีมุแง้คุง
เออ
เรากลับมาเจอกันอีกแล้วเมื่อกี้น่าจะฝันไป
ใช่มุแง้ว่างั้นแหละเรื่องเล่ามีอยู่ว่า โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่มีคนตายมากกว่าเจ็ดร้อยล้านศพ เอาจริงแค่หกศพนั่นแหละ โรงแรม โรงแรมนี่น่ะเป็นโรงแรมที่เก่าแก่มาก เขาบอกว่าคนที่มาอยู่โรงแรมนี่น่ะจะติดอยู่ในวนลูปตลอดไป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 และยังไม่มีสเต็กด้วย ไม่มีสเต็กไม่ถ้าไฟกระพริบหรือมีเสียงอะไรแปลกๆอะทุกคนต้องรีบแอบแอบตรงนี้นะ
เออ
แอบตรงอะไรนะตรง
โอเค เฮ้ยเหี้ยอะไร
เก็บเก็บเก็บของอยู่ดีมีตัวมีมีแมงมุมพุ่งมากระโดดใส่หน้า น่ากลัว
อะไร
กำลังเก็บของในเกาะในเนี่ยแล้วอยู่ดีมันมีตัวผีพุ่งกระโดดใส่หน้าตกใจหมดเลย
เออเฮ้ยด่านมันไม่เหมือนเดิมจริงๆด้วยว่ะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยฟันบอกแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมอันนี้ระวังเพี้ยม มันระวังไอ้ผีตัวเมื่อกี้ไอ้ผีที่มันคือวลันอะ ใช่ด่านจะไม่เหมือนเดิมตุกตา
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยสั่งเข้าตู้อุ้ย
อะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
เออ
โอ้ยเพี้ยมเพี้ยมรีบเข้ารีบเข้าตู้เร็ว
มามาเข้าตู้
ไฟกระพริบเร็ว
โอ้โห
ออกเลยออกเลยออกเลย ออกเลยออกเลย
รู้ได้ยังไงเนี่ยไฟไหนกระพริบเนี่ย
ก็มันถ้ามันกระพริบพริบจะมีเสียงเอออะไรอย่างเหมือนเสียง นั่นแหละมันเสียงตอนที่มันพุ่งมาเนี่ยเนี่ยฟันจะรู้เลยว่ามันเป็น
โอ้ พี่ไม่ดีเลยเลยเกือบตาย
เราต้องหาวิธีทางออกใจได้นะ ลงเนี่ยไม่น่าเลยของฟรี
นี่ไง
มูเงี้ยรู้ใครๆก็ชอบของฟรีแต่ในเมียไม่อยากได้แล้ว
ไป ไปเลย
เนี่ยระแวงตรงตู้อ่ะ เฮ้ยเฮียเร็วๆเข้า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 
เออเข้าเข้าเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ โอ้โห ผ่านไปด้วยความรวดเร็ว โอ้
โอ้โห ใช้เปิดไฟไฟฉายเลย
ไป มองไปทางไหนเนี่ย โอ้โหมืดตึ๊ดเลย ซันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
เนี่ยไปทางไหน
โอ้ พาโซ่อยู่แล้วสินะ
เฮ้ยอะไร
มันมีตัวอะไรไม่รู้มันอย่างเงี้ย มันแบบเหมือนกระซิบอะอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีมันก็ jump scare ใส่หน้าเลย อะไรวะ มันเป็นต้องโดนหลายๆรอบมันมุงเงเริ่มไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวมุงเงต่อยอะ ไม่อยากให้เจอห้องมืดหรือห้องไฟกระพริบอะ เฮ้ยพี่มาเร็วเข้าเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
เออ โอ้โห
ออกมาได้ออกมาได้
โอ้
ตอนไปแล้วคือรีบออกมาเลย
เกือบไป โอ้มืดตื้อ
อุ้ยดวงตา เฮ้ยพี่เร็ว
เออ เอาไฟกระพริบอีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่มีที่ให้แอบ
ซ่อนนี้ซ่อนนี้ขอซ่อนนี้
เกือบไป
โอ้โห
อะไรอะ
หาห้องมันปะ
มาพี่มีไฟฉายปะ
เราก็มีไฟแช็ก
เฮ้ยเสียงอะไรฟิชฟิช ไฟฉายสองตานี่เลย เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ขอมันจับสแกร์เพียม
ไฟฉายจะหมดแล้วปิด
ไฟแช็กไฟก็โอ้ไฟไฟแช็กมันก็จะหมดแล้วอ่ะน่าสงสาร
เฮ้ย
ไปดีกว่าเฮ้ยอะไรเอามาอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่นะ
จะตายนะพี่แอมตัวยิ่งยากเลย
โฮลี่ชีตเอ้าเฮ้ย
โกซีโกซีย่องโกซีย่อง
โอ้เฮ้ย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 ไปไม่ได้ เฮ้ยเอาไปยังไงอะ โอ้ย
ตายเหรอ โอ้โห
นั่งนั่งไม่ถูกที่ เหลือตัน
โอ้ยโคตรน่ากลัวเลย เอาเนี่ย โอ้โหเห็นห้องนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะ เอ้ยอะไร
โคตรรำคาญในตัวที่มันชอบนี่เลย อะไรอะ มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ มองอะไรไม่เห็นเลยอะ เจอแล้วประตู
โคตรมืด เฮ้ยมีเสียง
เกือบโดนอีกแล้ว
เฮ้ยใครกระซิบเลยนะ
นี่ตัวมันชอบน่ารำคาญมากเลยอะ โอ้ ไอ้เออ
เลขมันต้องนับบวกขึ้นไปเรื่อยๆสี่สามก็ต้องไปหาสี่สี่ต่อ อืม เจ้าของบ้านเคาะประตูเรียก
โอ้มันไม่หานี่โอ้สุดแล้วไฟไม่มีนี่ละ เฮ้ยอะไรนี่เจอแล้ว yes
อ๋อ กุญแจก็ยังมีออร่า
โอ้โอ้ หนี
เฮ้ยไฟกระพริบอ่ะ
ผีหนีผีมาแล้วมันเจอผีนี่อีก
โอ้ยมันผ่านหน้าไปวืบเดียว
ได้โปรดเถอะได้โปรดเถอะพระเจ้าช่วยฉันด้วย
อย่าลืมจำเลขห้อง ผ่านไปแล้วผ่านสี่สิบหกไปแล้ว
โอ้พระเจ้าในสุดก็เจอแสงไฟ
เห็นแล้ว
อะไรอะอะไรอะอะอะไรอะ คืออะไรอะ คืออะไร คืออะไรอะ
ไม่รู้สิ ซันวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
อยู่ดีเจออะไรจำเกมแล้วก็วาร์ปอยู่นี่เลย คืออะไร
เหมือนย้อนกลับมาอยู่ที่เดิมเลย โอ้สี่สิบเก้าแล้ว
โอ้ไม่ มันไม่ยังก็มันอยู่ที่ไหนไม่รู้มันอยู่อีกที่นึงเลยอะ
ไม่แต่ประตูมันเลขสี่สิบเก้า
โอ้ไม่
ประตูเลขเพิ่มก็ถือว่าโอเคละ เฮ้ยอะไร
โอ้ตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห โอ้โห วิ่งเลยซันวิ่งไหมเนี่ย
วิ่งไม่ได้อย่าวิ่งอย่าวิ่งเช่นกัน ฉันย่องดีกว่า
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยมันมันมามันมามันมาทางไหนวะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
มันมามันมาทางไหนวะ เฮ้ย
ไม่กล้า
เฮ้ยเสียงมันเดินมันโคตรใกล้อ่ะ
เหมือนมัน
เฮ้ยซันมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นเอ้ยมันเดินมันเดินมันเดินอยู่
มันจะไม่เห็นสินะ
เออมาค่อยๆย่องไป
โอ้โห
โอ้โห
สวยแล้ว
เฮ้ยระวังระวังมันเดินอยู่นั่น เฮ้ยระวังมันหันกลับมา
เหมือนมันไม่เห็นซะเลยอะ
ถ้ามันหันกลับมาก็ไม่รอดเฮ้ยระวังระวังระวัง เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เฮ้ย
น่ากลัวเลย
ระวังนะ ไอ้นี่ไงกุญแจ เฮ้ยไม่ใช่กุญแจอะไรวะเนี่ย แท็บเล็ตเหรอ <laughs> อะไรวะ เฮ้ยซานมันเดินมามันไม่เดินมา
อะไร
เฮ้ยซานมัน
เฮ้ยรีบไปรีบไป
มันเออมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินตามหลัง
เออ
ระวัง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 
ตอนนี้มันโคตรหนักใจเลยอะตอนเนี้ย
มันเห็นปะวะ ไปเดิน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 พี่มองหลังให้
อะไรอะ หนึ่งสองสามสี่ โอเคอันแรกคือ คืออะไรอะ ต้องไปหาเลขก่อนปะ อะไรอะมันให้ไปหาหนังสือ
มันให้ใส่เลขที่หลัก
ให้ไปไปหาหนังสือ
เนาะ
โอ้โหโคตร โคตรหลอนเลยอันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว หนังสือสีเขียว
เนี่ยมันเขียนซ้ายมือข้างล่างว่าสามเหลี่ยมเท่ากับห้า
ใช่ใช่อันนี้เป็นหนังสือแปล
อ๋อ
อะ โอ้มันอยู่ไหนอะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขึ้นมาปะเนี่ยซัน <laughs> เฮ้ยมันขึ้นมา
โอ้อะไรวะเนี่ยพี่แชมป์ไม่น่ารีบตายเลย
โอ้โห มาพี่ว่าน่าจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง
ฝั่งที่ผีมันอยู่นะ
ไปข้ามได้ข้ามได้ เนี่ยฝั่งเนี้ยน่าจะมีเราไม่เคยมา
เอ้ยเนี่ยเจอละ อะไรอะ อะไรคือ โอเคสุ
สี่เหลี่ยมเท่ากับศูนย์
ปัญหาคือตอนนี้มันโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยแถวลิ้นชักนี่เปิดได้ไหม
ฉันดูหลังกันด้วยนะ
ผีมันอยู่ขวามือ มันกำลังเดินมาซันผีกำลังเดินมา อย่าลุกอย่าลุกนั่งก่อน เฮ้ยผีมาผีมาอย่าเดินไปอย่าเดินไป
โอ้โคตรเลย
เนี่ยลองลองเดินไปตรงโซฟาไหมที่โซฟาทับๆกันอยู่ข้างบน
เท่าไหร่อ่ะ
เดินเดินเดินไปข้างหน้า
น่น่น่
ไปทางซ้ายเออตรงไปข้างหน้าเออมันลงมาซันมันลงมา เออไปเดิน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 ขึ้นไปเดินขึ้นไป
เอ้ยเพราะว่ามันเริ่มรู้ตัวแล้วมันอยู่เนี่ยเอาจริงแค่แค่ไม่มีผีก็น่าจะหายากนะ
เดินขึ้นไป เฮ้ยมันกำลังจะเดินขึ้นมามันกำลังจะเดินขึ้นมา
โคตรน่าโคตรน่ากลัวเลยผีอ่ะ เฮ้ยเจอเนี่ยเจอแล้ว โอเคหนึ่ง โอ้โห
เนี่ยแถวเนี้ยหายดีข้างหลังสันหายัง
เฮ้ยเจอ เฮ้ยสองสอง โอเคโอเค เดี๋ยวเรื่อยเนี่ยเลขสุดท้ายแล้วโอเค เออห้าศูนย์หนึ่งสองสี่ ห้าศูนย์หนึ่งสองสี่ ห้า ศูนย์หนึ่ง สองสี่
เฮ้ยโอ้ยยัง